ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วน วันนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางของแม่หยัดได้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันดีครับผมเนาะ ที่สำคัญ เพิ่นมีหลานพี่น้องเนาะให้เลขตัวไหนออกตัวนั้นครับผมเนาะพระเจ้าล่อมดบานเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เขียนให้แล้วจะเป็นตัวไหน อย่าพลาดครับผมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
เพิ่นเกิด อั่น เก้าศูนย์ เก้าศูนย์
อืม
อายุเพิ่นได้เจ็ดสิบหกปี
โอ้ยผิด
อือ
อืม
แต้มหนึ่งอีกแล้วเนาะ
บัดนี้ก็ซื้อเจ็ดหกแล้วว่าหั้น
เออ
อืม
บัดนี้เพิ่น โอ๊ยว่าซั้นเพิ่นมามาหาฉันล่ะเพิ่นเพิ่นเลยมานั่งท่ารถอยู่กับฉันพะนะ
อ๋อ
ฉันก็โอ๊ย
อืม
มาแล้วกูก็โง่เติบอยู่บัดนี้ก็เลยฝันบัดนี้ไปเสี่ยงไปเสี่ยงเอาตัวนี้ไปเสี่ยงเจ็ดหก
อืม
ฝันว่าบักอันหนึ่งมาหาอีก
เออ
อ่ะ
เกิดพ.ศ. เอ่อเก้าเออศูนย์เก้า
เออ
เอ้า
ครับ
มันอันนั้นเก้าศูนย์บ่อันนี้ศูนย์เก้า
เออ
อ่ะ
บักอันนั้นได้ห้าสิบเจ็ดปี
โอ
อ้ืม
แม่เว้าบ่เบิดติ
ฮะ
แม่เว้าบ่เบิดติคลิปที่แล้วหั้นน่ะ
<laughs>
บ่แม่นอันมันอันนั้นบ่ทันได้ฮอดบัดบัดนี้พ่อพ่อไปบัดฉันก็เอาเลขมาเสี่ยงไปล่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยฝันว่าบักนั้นมาหาอีก
อ๋อ
อืม
มันเกิดศูนย์เก้า
เออ
อืม
บัดนี้ไล่เบิ่งได้เจ็ดห้าสิบเจ็ดปี
อ
โอื
บอ้งดูฉันเฉียดแฮงบ่
ม ไปออกอายุเพิ่นเตี้ย
เออ
เออ
โอ้ เนาะ มันเสียดายเนาะ อืม เว้าให้
ซั้นแม่นพ่อใหญ่เซียนได้ถูกฮอดสามตัวถูกฮอดรางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะ
เออ ครับผม
ที่
อืม
พ่อใหญ่เซียนเลาเฮ็ดเลขเลขเจ็ดงวดนี้เลาว่าตัวใดล่ะก็มานำฉันคือเก่า
อืม อ๋อ
โอ
อืม
บัดนี้ฉันก็เลาฝันเกี่ยวปาด
้
อืม
หัวล้านซั้นดอกฝันเกี่ยวรถคันนี้ว่ามันรั่วยางในมันปลิ้นออกมา
เออ อืม
ยางในมันสามศูนย์ศูนย์แปด
โอ้ โอ้เบย
บัดนี้ฉันก็เลยสามศูนย์แปดมันเคยออกเทื่อหนึ่งเลยฝันเกี่ยวรถคันนี้ซั้นเอามาเสี่ยงกันนะมื้อคืนบ่ฝัน
เออ
โอ
อ๋อ
ฉันก็เลย้ว่าบ่แม่น
อืม
อ่า
บัดนี้มาเหลือตัวนี่ล่ะตัวหกหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
อืม อันเลขเพิ่นเขียนใส่ข้างรถไว้นั่นบ่แม่
จ้ะ
อืม
มันเบอร์แปดก็มีเลขหนึ่งสามตัวงวดนั้นมันออกนี่ล่ะใส่กัน
อ๋อ อืม
มีหนึ่งเลขหนึ่งสามตัวมันเลขรถคันนี้มันเบอร์แปด
อ๋อ
อ่า
มีเลขหนึ่งอยู่สามตัวแล้วก็นี่เบอร์แปด
อืม จ้ะ
หกมาจั่งใดซั้นแม่
หกฮะ
หกมาจั่งใดซั้น
หกมากก็อันนั่นแหล้วบัดนี้มื้อหนึ่งก็ฝันว่าเขาตากหวดเด้ก็มักหกวันต่อไปเพราะเพราะเพราะว่าอายุยายนั่นได้หกสิบสี่ปี
อืม อ๋อ เออ
อายุยายอันที่ฝันยายป่อว่าน่ะ
ๆ ครับอืม
อ่า
เลาได้หกสิบปีสี่ปี
อืม
เกิดพ.ศ. ศูนย์สอง
เออ
อืม
ยายน่ะถามกันแล้วแล้ว
อืม ครับอืม
ไปเห็นฝันเห็นบ่ได้ถามผู้นั้น
เออ เพราะว่าฝันฝันว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่น่ะ
เออ
จ้ะ
อืมเอ้า
ผม
เรือนใหม่ก็บ้านเลขที่เพิ่นติ
เนาะ
จักแล้วบ่ได้ถามบ้านเลขที่
ของบ้านเลขที่หั่นแหล้วเฮ็ด
อืม
เออ
บ้านเนาะ
เฮ็ดบ้านใหม่เด้บ้านบ้านใหม่บ้านเลขที่แล้ว
อืม
มีเบอร์โทรเลาซั้นแหม
เด้
เลาอยู่พู้น คุ้มพู้น คนละคุ้มกัน
อืม
โอ้เสียดาย
ไปเห็นกันอยู่เรือนงาน
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ถามบ้านเลขที่เดะ
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยตีเอาเลาน่ะเป็นแปด
โอ้
ฉันน่ะ ก็เลยห้องน้ำเลา
อือ
เพราะว่าฉันนั่น ฉันไปวิดน้ำอยู่ห้องน้ำ เลาเฮ็ดห้องน้ำงามงาม
อ๋อเลาเฮ็ดห้องน้ำใหม่
อืม
จ้า บัดนี้ฉันเลยตีห้องน้ำเลาเป็นศูนย์ บัดนี้น้ำก็เป็นหนึ่งจั่งซี้
อ๋อ
อืม
อืม
บัดนี้ อั่น หกนั่นเอา เอาอายุเลาใส่
อ๋ออายุเลาใส่
อืม
อืมก็เลยเป็นหกหนึ่งแปด
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยมา ว่ามึง มึงเด้อมื้อแลงกูสิเสี่ยงตัวนี้
โอ้มื้อแลงแม่สิเสี่ยงหกหนึ่งแปด
เออ
อืมเอา
จั่งจั่งโทรถามใหม่ตั่ว
เออ
ครับผมอืม
มันคาใจอยู่นี่ติ
เออ
จ้า
เลขตัวนี้บ่ได้เสี่ยงเหลือตัวเดียว
บ่อั่นมัน
อืม
มันออกแล้วปีกายฉันจำได้
เออมันคือ
หน้าหน้านี้
อ๋อ
หน้าปีใหม่แล้วแล้วไปนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ฉันฝันว่ามันรั่วเที่ยหนึ่งแล้วรถคันนี้
อืมฝันว่าหัวนี่ออกเลย
เออ
อืมแต่แต่ได้ออกตัวนี้ตรงๆบ่แม่
มันก็หกหนึ่งแปดล่ะอยู่ในหั้น
โอ้
สามตัวเลย
ฉันเขียน เขียนไว้เดะพ่อ เขียนไว้ทุกปี ทุกเที่ยเดะ
ครับ
อ๋อ
ได้สองสามสี่ห้าปีแล้วเขียน อั่น เลขรางวัลที่หนึ่งไว้
ครับผมอืม้
โอ คือบันทึกไว้เลย
จ้า บันทึกไว้ ออกสองตัวสามตัวจั่งซี้
อืม
บัดนี้ก็มาเอาซุมหมู่นั้นบวกกันเนาะ พ่อ พ่อใหญ่เซียนไพ
เอาสูตรสูตรเพิ่น
ครับ
สูตรเพิ่น เพิ่นก็เอาตัว ตัว ตัว ตัวหน้านี่บวก
ครับ
บวกคันได้ห้าจั่งซี้
อืม
คันมันได้ห้าจั่งซี้ก็นับห้าหกเจ็ดจั่งซี้ แสดงว่าเลขมีเจ็ด
โอ
อ๋อ
เห็นบ่ของเลางวด้นั้นมีเจ็ดบ่
ครับ อืมครับผมแม่นอยู่ครับผมอันบัดนี้แม่ก็เลยว่ายังสงสัยเลขตัวนี้อยู่
อื ม มา
จ้า ยังส่ง
อ้าวเสียงน้องเสียงน้องเว้าเมื่อกี้มันบอกเลขบ่
เสียงไผล่ะ
ฮะ
นี่แหละผู้บอกเลขแม่นๆเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ๊ยผู้นี้น่ะออก เขียนให้ปานผู้ใหญ่เขียนนี่พ่อ
เออ ติ
ติ
มันได้ปีกว่าเนาะ
อืม
อั่นมาให้เขียนดูพะนะ
โอ้
ผู้ใดก็ว่าเขียน มึงสิเขียน
อืม
บัดนี้ซุม อั่น อยู่นำกันเขียน
เออ เออ
บ่แม่นเพิ่นนี่ล่ะเขียนแปดสามเขียนงามคักอีหลี
เออ
โอ
ติ
้
โอ
คนถูกนำหลายคือหยัง
้
ถูกนำหมดบ้านเออไปน้องเพิ่นเขียนดู
เออ
ไปรอดู
เออ
รอดูเอา
เอา
รอผู้ใดรอได้
โอ้คนถูกนำหมดบ้านเลยบ่แม่
สิให้เงิน ฮะ
คนถูกนำหมดบ้านเลย
ตาให้ตา
คุ้มนี่ล่ะ
โอ
เขาเจ้ามา
้
โอ๊ย เป็นตาเงิดตั่วคันเด็กน้อยเขียน
เพิ่นให้โชคดูอยู่แม่นบ่
งามปานนั้น ดู๋เอ้า
เท่าไหร่
ดู๋จนว่ามื้อนั้นถูกงวดนั้นก็ซื้อ
โอ้
ซื้อขนมได้
รถให้
ของขวัญเพิ่น
เออ
เอาเขียนเลขให้ตา
จักรยานก็แม่น
เออเขาเจ้าซื้อมาให้ติ
บ่แล้วแม่เพิ่นนั่นแหล้วซื้อให้
โอ้เพิ่นได้โชคนำ
เออ แม่เพิ่นก็ได้เทื่อละสองหมื่นสามหมื่นจั่งซี้
โอ้
ก็ซื้อให้ลูก บัดนี้ก็กองพู้นน่ะ
อืม
เอาไว้พู้นก็ซื้อให้
เออ
ถูกยามใดซื้อยาม
โอ้ผู้ใดต้องไป
เขียนมาพอไหว
โอ้ยเขียนถูกมือเกินมันตัวเอง
<laughs> บอก
<laughs>
บอกเขียนเลยบอก
เลขออกอะไรลูกนะเลขออกอะไร
บอกตาแม่นแม่น บอกตาแม่นแม่นให้ได้รางวัล
ฮะถ่ายได้บ่
ฮะ ถ่าย ถ่ายโลด
เออขออนุญาตเด้อ
เอออนุญาตเด้อปู่ย่าก็ได้บ่ให้เป็นหยังดอก
ครับ ขออนุญาตขออนุญาตเด้อครับ
จ้าจะให้ ให้เพิ่นนำโชคมาให้
หึ
อืม
โอ้น้องเพิ่นเคยเขียนให้โชคให้หมานนี่โอ้ตมเมืองเกิ้งเลยบาดนี่
บาดนี้
หึ
โอ้ยแม่นหยังเนอกบาดเนาะ
<laughs>
ศูนย์เมืองเกิ่งเลยบาดนี้
เออเนี่ย
เขียน เขียนอีก
อ่ะเขียนเร็วเขียนเร็วเขียนเร็ว
เอ้า
ตัวไหนตัวไหนเร็ว
เขียน เขียน เขียนดีดีลูก
อืม
เขียนเขียนตัวสวยๆเนี่ย โอ
โอ้หมด้หมดมีแต่สูตรเมืองเกิ่งเหรอเนาะ หึ
หือ
หึ ตัวไหนตัวไหน
เอา เออ
โอ้เอาคิดดีๆคิดดีๆก่อนเร็ว
คิดดีๆเขียนดี
<laughs> เพิ่นให้เคยให้โชคถือเบิดบาทติ
เออ
ๆอืม
ให้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นว่าอืมมื้อนี้เพิ่งมาพ้อตัว
ติ
บ่อันพุ่นเด้ผู้ให้ทั้งบนทั้งล่างว่าหั่นนั่นผู้นอนอยู่พุ่น
จริงเพิ่น ติ บ่นอนอยู่พุ่นน่ะ
มา
อืม
น้อย
ก็นอนพุ่น
โอ้ยหัวก็นอนบาดนี้
อืม
ๆเอางวดให้อันสี่งวดมันออกสี่สี่หกเพิ่นให้สามสี่หก
เออ โอ้
โอ้เขียนอะไรเนาะบาทนี่เนาะพี่น้องเอ้ยหึ
อืม อืมมันหยังเนาะบาด
แม่หยังข้างใต้
บักหลาเขียนเลขหยังลูก
เขียนดีๆเขียนดีๆลูก
อ่า
เลขหยังบอกพ่อตาเลยน่ะ
เออเออ
อา
บอกพ่อตาดู
ฮะ
บอกดี
ว่า บอกพ่อตาดูเดี๋ยวพ่อตาจะเอาเงินมาให้ถูก
อืม
เอานับตังค์ที่ได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ นับตังค์ได้กี่บาทลูก ฮะนับตังค์ที่ได้กี่บาท
ๆเลขหยังน่ะไอ้แซมเขียนเลขหยังน่ะ
หือ
เขียนเลขอะไร
อย่าเขียนเสือดิลูก
เขียนเลขอะไร
อืม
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 หนึ่ง
อืม
อืม
<chuckles> เอาบ่ทันได้ได้เลขครับอยู่นี่
อืม
อุ๊ยตัวไหนลูกเอาไหนนับตังค์ให้ตาดูที่เท่าไหร่
อืม
อ่ะ
เอาเขียนเขียนตั้งใจเขียนดิ
เอาเอาตังค์ตังค์มีเท่าไหร่ตังค์มีเท่าไหร่นับดู
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนี่เขียนกำลังเขียนเขียนเลยเขียนสวยๆ
กำลังเขียนกำลังเขียนเขียนเลย
เขียนสวยๆ
สองสี่
หืม
สองสี่
โอ้ย
อืมเบิ่งเอา
แม่นบ่
อืม
เอา
<laughs>
อืม อืม เอานับตังค์ที่เท่าไหร่ลูกอุ้ยมือมือดำมือดำหมดเลย
อ่า
นับกี่บาทลูกตังค์กี่บาทนับดิ
นับนับให้ตาออกให้ตาฟังดีๆหน่อยติล่ะ
ไอ้แซมเขียนเลขหยังนั่นลูก
อืม
เขียนงามๆแม่นผู้ใดสิเบิ่งออกเว้ยบ่หมอหมอ
อืม
เลขหยังเขียนแล้วบอกด้วย
อืม
อืม
เอาเขียนแล้วบอกด้วยลูกเลขอะไร เอาเขียนจาก เอฟ ซี ครับสองสี่ครับ
เออ
เอา เอา
เออ
นี่สองสี่
เพราะว่าเพิ่นก็บอกตัวนี้
โอ้ คือจ้ะล่ะ
สองสี่
คือกับหมู่เลย
อืม
ใส่ทางใด
พูดแม่แม่ทั้งเทิงพุ่น
เพิ่นบอกเลขนี้แหละล่ะ
สองสี่ให้เจ็ด
เพิ่นบอกเลขนี้แหละงวดนี้
บ่บอกตัวนี้บ่
สองสองสี่ให้เก้าสี่
ใส่ล่ะนี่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 
อ่า
ผู้น้องก็บอกตัวนี้
เบิ่ง
อืมนี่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 
หึ
ผู้น้องก็บอกตัวนี้
เห็นบ่นี่ คนเขียนให้แล้วนี่ครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้
นี่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ
เออเบิ่งเบิ่งเอา
อืม
สองสี่
โอ้งามเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เอองามเลยอันน่ะ เอา
โอ้
หนูบ่ได้เอารูปนั้นไว้เนาะเพิ่
อืม
เพิ่นเพิ่น
นเขียนเที่ยวแรกน่ะ
ที่
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นบอกความบ่คุณแม่
เพิ่นเขียนเที่ยว
อืม
งวดนี้งวดนี้บ่
แรกเพิ่นเขียนแปดสามบ่แต่ว่าไอ้คนน้อยมื้อเนี่ยเพิ่นเว้าสองสี่
สองสี่
สองสี่ อืมใส่ละเลขสองสี่ข่อย
เล่นแล้ว
พูดเพิ่งเพิ่งพูด
โอ้นี่บ่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเอาเอาแผ่นใหม่เนาะเดี๋ยวตามาให้
นั่นของเราอยู่ดี
เออ
เอาแผ่นใหม่แผ่นใหม่
อืมเอา
เอาแผ่นใหม่เอามา
เอาแผ่นใหม่มาให้
โอ้
ให้เอาแผ่นใหม่มาให้
เอามาอันนี้ลองเขียนมันมา
เออ
มาลงที่นะครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นนอนน่ะเพิ่นบอก
สองสี่ค่ะ
เพิ่นบอกเลย
จ้ะกำลังหัดเว้าปี
ฮะ
กำลังหัดเว้าปีเจ็ดเดือนหนึ่งเพิ่นน่ะ
ปีเจ็ดเดือนนี่
โอ้สองสี่ตัวเดียว
จักสิแม่นตัวผู้เพิ่นเลี้ยง
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืม
สองสี่ว่าซั่นเว้ย
ไปฟัง
บ่รู้สิมาบ่มาแต่เพิ่นเคยบอกฮอดสามตัวค่ะ
เอา ที่
นี่
เพิ่นเพิ่นวางเลย
อย่ามาถ่ายหนูเด้อ
โอ้
เนี่ย
สี่นู่นน่ะเด็กสี่เจ็ดแปดเด้พอ
หนูบ่ออกกล้องเด้อ
เออเพิ่นวางไหนก่อน
พอไหว พอไหวงวดที่แรกสี่เจ็ดแปดเด้พอไหว
เออ
ที่เพิ่นเพิ่นวางไหนก่อน
อืม
สองสี่จ้ะ
สองสี่
สองสี่
ผู้ผู้นั้นก็บอกคือกันบ่
จ้ะ
ผู้นั้นล่ะบอกฮะ
อันนี้ หลุดปากแล้วครับพี่ครับตัว
สองสี่
ฮะ
ไหนก็ลูกตัวไหนก็ตัวไหนก็
สอง
ฮะ
สองสี่มัน
สองสี่หลุดปากก็ได้ครับเมื่อกี้นี่
เนาะ
ตัวไหนลูกตัวไหนเอาเลขหยังลูก
เลขหยังลูก
อืม
เลขหยังเลขหยัง
ก็บอกว่าสองสี่อีหลี
เออสองสี่เลย
สองสี่ได้ยินดีเมื่อกี้นี่
อืมสองสี่
เว้าเว้าชัดๆเนาะ
อืม
เพิ่นเว้าชัดจังซี่เดียวบ่
เว้าชัดจ้ะเพิ่นนี่เพิ่นสามสามขวบ
ชัดเพิ่นนี่เว้าชัด
โอ้เว้า
ติ
ห้าเดือนแล้วจ้ะ
เว้าเรื่องอยู่โอ้เดินมือแล้วบาดนี้
อืม อืม
แต่ว่าผู้ผู้น้อยนี่เว้าบ่ทันได้ชัด
ตามภาษา
เพิ่งหัดเว้าได้ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าจะเว้าได้เป็นบางคำ
ครับ
อ๋อ
แต่เลขนี่เพิ่นก็เพิ่นเริ่มเว้าแล้วงวดที่เพิ่นบอกไอ้สี่สี่หกน่ะ
อืม
ครับ
มื้อแรกเพิ่นบอกว่าสามสี่หก
ครับ
อืม
แล้วก็สี่หกหนูก็เลยไปซื้อสองตัวบัดนี้มื้อมื้อนั้นแม่เลยไปเกี่ยวข้าวบ่แม่
อืม
อ่า
เพิ่นเลยขึ้นเว้าเทิงโต๊ะนี่สี่สี่หกหนูก็ไปซื้อแต่สี่หก
ป๊า ด สาม
หนูบ่
อืม
ตัว
คิดว่าหนูนึกว่าเพิ่นติดอ่างนั่นแหมเด็กน้อย
โอ
เออๆๆโอ้
ออก้สี่สี่หกน่ะ
สาม
ใช้ตัวใด
อืม
ถูกนำสองงวด
ลูก
อืม
ติดแต่ว่าถูกแต่สองตัว
ออก ว้าสี่สี่หกเลยสามตัว
ไอ้งวดหนึ่งน่ะบอกสามตัวนั่นแม่แม่บ่ถูกบ่ได้ซื้อโต๊ดเนาะแม่เนาะ
อ
อืม
ซื้อแต่สองตัว
ืม
อืม
อ่ะ
ว่ามันหันเจ็ดสามเราก็ยังมีเจ็ดอยู่เด้
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ถามเดะเพิ่นเล่นของเพิ่นเพิ่นสิเว้าแล้วฟังเอา
โอ้คือ
ถ้าถามบ่รู้จักเลข
โอ้ปะโต
บ่ฮู้แล้วเนาะปีเจ็ดเดือนนึงเนาะ
เอา
บ่รู้จัก
งวดนี้
แต่เพิ่นสินับของเพิ่น
สองสี่ตัวเดียว
สองสี่ตัวเดียวแม่เพิ่นบอกผู้นี้ก็
อืม อืม ผู้นี้ก็สองสี่หลุดปากออกมาเมื่อกี้นี่ก็สองสี่
เออ เออ เขียนพร้อม
เขียนพร้อม
อืม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยบาทนี่
อืม ครับ
เอา
อืมเอานำหลานน้อยนี่ล่ะ
เอา
สองสี่เม็ด
พี่เอ้ย
อืมเอา
สองสี่เม็ดเดียว
อืมเอาไว้เนาะลูกหลานเนาะ
โอ้
อู้อืมอิหยังอันนี้มึน